สวัสดีครับ ผมหมอเอแพทย์แผนไทยครับ วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อ โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรัง มีอาการขี้หนาว มือเย็นเท้าเย็น รักษาอย่างไรให้หายพร้อมกันนะครับ หลายท่านเลยที่มาปรึกษาผมนะครับ มีอาการมือเย็นเท้าเย็น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทรมาน แล้วก็ เวลาที่เราไปหาคุณหมอ ทางแพทย์แผนปัจจุบันแผนปัจจุบันคุณหมอรักษาเต็มที่แล้ว มันก็มักจะไม่หาย อาการต่างๆที่เป็นมือเย็นเท้าเย็น มันก็ไม่หายสักทีหนึ่ง เหมือนว่าเราต้องทนเอานะครับ แต่จริงๆแล้ว โรคมืออาการขี้หนาวมือเย็นเท้าเย็นนั้นมันรักษาได้ มันมีสาเหตุของมันเพียงแต่ว่าเราจะทราบหรือเปล่า แล้วอาการเหล่านี้มาพร้อมกับอะไร มาพร้อมกับโรคท้องผูกเรื้อรัง มักจะเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็เลยเถิดไปบางท่านก็มีอาการของโรคริดสีดวงทวารขึ้นมานะครับ ในไลฟ์นี้เราก็จะมาพูดมาเจาะลึกกันว่าอาการขี้หนาวมือเย็นเท้าเย็นนะครับ มีการท้องผูกเรื้อรังจนถึงริดสีดวงนั้น มันรักษาให้หายพร้อมๆกันได้อย่างไรนะครับ นะจากการที่ผมเองอยู่กับคนไข้มาสัมผัสคนไข้จริงนะครับ ถามบอกว่าตัว โรคนะครับ เรามองที่ตัวโรคมันมันทรมาน แต่ถ้าเราได้ซักประวัติคนไข้ดูถึงเรื่องการอยู่การกินของคนไข้ เราก็จะพบว่าลักษณะการกินเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ คนไข้มักจะทานข้าวไปน้ำตาลเยอะ ทานผักเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่บางทีก็หนักไปทางหัวเผือกหัวมันข้าวโพด พวกธัญพืชต่างๆนะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ นี่เป็นอุปนิสัยหรือกลุ่มคนไข้พวกนี้เลย อาหารที่เป็นพวกเนื้อสัตว์ อาหารที่เป็นโปรตีนนั้นทานในสัดส่วนที่น้อยลงนะครับ ทำไมเป็นแบบนั้น ทำไมมันส่งผลกับร่างกายเราเป็นแบบนั้นนะครับ ผมจะเล่าให้ท่านฟังครับ แน่นอนนะครับ จากพฤติกรรมที่คนไข้ใช้ชีวิตแบบนั้นมา พอเรามาดูในเรื่องของค่าเลือดหลักคุณหมอนะครับ พอเราเจาะเรื่องค่าเลือดนะครับ คนไข้กลุ่มนี้นะครับ มักจะมีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างสูง แต่เลือดค่อนข้างจางนะครับ ภาวะไขมันในเลือดสูง แต่เลือดค่อนข้างจางนะฮะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ โดยที่คนไข้เองก็รู้แต่ว่า มีภาวะเลือดจาง ภาวะเลือดจาง เลือดซีดจาง ซีดจางนะครับ แต่ ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาตัวเองได้นะครับ เพราะอะไร เราไม่ได้ไปแก้ต้นเหตุที่ชีวเคมีในร่างกายของเรา ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุการกินของเรานั่นเองนะครับ ในเรื่องร่างกายของเรานะครับ เมื่อไหร่ที่เรามีภาวะไขมันสูงเลือดจาง เป็นเวลานานติดต่อกัน มันจะทำให้ตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยน โดยปกติภูมิในร่างกายของเรานะครับ มีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ เรามีภาวะไขมันสูงเลือดจางนะครับภูมิจะเริ่มกลับมาทำลายเนื้อเยื่ออะไรอวัยวะของเราเองนะครับเคยเป็นทหาร คอย ปกป้องนะครับสิ่งแปลกปลอมพวกเชื้อโรคต่างที่เข้ามาร่างกายของเราแต่กลับมาเริ่มมาทำลายตัวเองขึ้นมานะครับโรคตรงนี้แหละครับเรียกว่าโรคกลุ่มแพ้ภูมิตัวเองถ้าทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรามันจะมีอาการปวดตามข้อปวดเมื่อยตัวนะปวดทุกส่วนของร่างกายนะครับอันนี้ผมเองก็จะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์นะครับมีแนวโน้มนะครับเพราะอะไรเราไปตรวจหาค่ารูมาตอยด์หาค่า rheumatoid factor นั้นมันจะยังไม่ขึ้นชัดเจนนะครับแต่อาการปวดเมื่อยปวดตามกระดูกปวดตามกล้ามเนื้อเป็นเป็นหายหายเนี่ยเป็นเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่งนะครับ ตัวภูมิเองถ้าทำลายผิวหนังของเรามันจะเกิดการผื่นคันแพ้ง่ายขึ้นมาเป็นผื่นเป็นคันแพ้ง่ายขึ้นมานะครับแล้ว นะฮะถ้ามันไปทำลายตัวผิวหน้าของเราดักคุณหมอนะครับผิวหน้าเราจะไหม้ผิวหน้าเราจะอักเสบมันจะมีฝ้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทำลายที่ผิวหนังของเรามันจะทำให้เราผิวเราแห้งเป็นผื่นคันแพ้ง่ายถ้าทำลายที่ตัวหนังศีรษะของเราดักคุณหมอมันจะเกิดการคันเป็นตุ่มหรือบางท่านก็ผมร่วงนะผมร่วงแบบดูไม่รู้สาเหตุนะครับทำไงก็ไม่หายถ้าภูมิของเรานะครับทำลายตัวอวัยวะภายในของเราปอดตับม้ามไตโดยเฉพาะหัวใจ โดยเฉพาะไตกับสมองนะครับ มันก็จะทำให้ อวัยวะภายในทั้งหมดเราอักเสบรวมถึงหลอดเลือดรวมถึงในในเรื่องสมองของเราด้วยนะครับซึ่งในเรื่องของการทำลายที่สมองหรือการเกิดเนื้องอกนะครับผมจะพูดต่อไปนะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานผมจะ จากที่ผมรักษามาจะเล่าให้ท่านฟังนะครับนะฮะ ภูมิที่ทำลายตัวผิวหนังและก็ตัวอวัยวะภายในของเรานั้นนะครับมันก็เราจะเรียกว่าเป็นภาวะ มีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงหรือ เอส แอล อี นะครับโรคพุ่มพวงหรือ เอส แอล อี นะครับมันจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน นะฮะปรากฏการณ์ที่ร่างกายของเราตัวกล้ามเนื้อข้อต่อรวมถึงผิวหนังอวัยวะภายในของเรามันเกิดการอักเสบที่เกิดจากภูมิในร่างกายของเราทำลายเนื้อเยื่อได้อวัยวะของเราเองนะครับมันจะทำให้เกิดปากแห้งคอแห้งน้ำลายเหนียวนะครับจะทำให้ตัวเราเองนั้นกระหายน้ำบ่อยๆกระหายน้ำแล้วก็ดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยกระหายน้ำดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยขึ้นมานะครับมันเป็นแบบนี้เรื่อยๆเพราะข้างในมันมีการอักเสบเกิดความร้อนร่างกายของเราจะมีไข้ต่ำๆไข้ต่ำๆสิ่งที่ ร่างกายของเราให้เราทำก็คือร่างกายของเราจะทำให้เราดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเยอะๆเข้าไปดื่มน้ำเยอะดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกจะเกิดภาวะดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยทั้งทั้งที่เราก็ยังไม่ได้เป็นเบาหวานเลยดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยแบบนี้เป็นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราทานที่เราดื่มน้ำเพียงพอพักผ่อนพักผ่อนเพียงพอเราจะเกิดอาการ ร้อนในในปากบ่อย ร้อนในในปากนี้จะค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับเป็นยังไงก็แบบมาเรื่อยๆจนที่มันไม่หายสักทีหนึ่งก็สร้างความรำคาญ นะฮะอาหารที่มีรสเผ็ดไม่ว่าจะเป็นพริกขิงข่าตะไคร้นะฮะใบมะกรูดอะไรทั้งหลายกระเทียมอะไรต่างๆนะฮะ อาหารเครื่องเทศที่มีที่มีฤทธิ์รสเผ็ดนะรสเผ็ดฤทธิ์ร้อนมันจะเริ่มทานไม่ได้นะครับทานได้น้อยลงน้อยลงเหมือนกับ เราต้องทานจืดไปเลยนะครับนะสิ่งที่ตามมาครับครับก็คือเราก็ฉี่บ่อยๆน้ำฉี่บ่อยเสร็จปุ๊บ น้ำนะครับไปเลี้ยงตัว ลำไส้ใหญ่แล้วเพียงพอ น้ำนะครับส่วนหนึ่งมีหน้าที่ที่เราดื่มเข้าไปก็มีหน้าที่จะไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่ของเราเพื่อไม่ให้อุจจาระของเราแข็งปรากฏการณ์ต่อมาก็คือเราจะมีการท้องผูกนะมีการท้องผูกขึ้นมาท้องผูกไปเรื่อยๆนะครับนะบาดแล้วก็เวลาเราขับถ่ายไปบาดตัวปลายช่องปลายทวารหนักของเราปลายลำไส้ใหญ่ของเรานะก็จะเกิดการอักเสบขึ้นมาแล้วนะครับใน ทาง ในเรื่องของกลุ่มโรคแพ้ภูมิรูมาตอยด์นะครับมัน ร่างกายของเราบริเวณที่มีการอักเสบตรงปลายลำไส้ใหญ่ของเราหรือปลายทวารหนักของเรานะครับก็จะมีการสะสมไขมันก้อนเล็กๆขึ้นมาอักเสบไปเรื่อยๆ อุจจาระแข็งก็บาดไปนะไป ทวารหนักของเราก็อักเสบร่างกายของเราก็จะฟอร์มตัวฟอร์มไขมันก้อนเล็กขึ้นมาเรียกที่เรียกว่า rheumatoid node นะครับ rheumatoid node ขึ้นมาเป็นไขมันก้อนเล็กๆขึ้นไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้องอกตรงนั้นก็เรียกว่าเป็นในที่สุดนะครับก็จะเรียกว่าเป็น ริดสีดวงทวารขึ้นมานะครับริดสีดวงทวารขึ้นมาก็เป็นที่มาของสาเหตุว่ามันเกิด ในเรื่องของ โรคท้องผูกเรื้อรังนะครับริดสีดวงทวารได้อย่างไรนะครับแล้วนะครับสิ่งที่ผมเองนะครับเป็นข้อข้อสันนิษฐานกับคุณหมอหนิงนะครับนะฮะเป็นข้อสันนิษฐานส่วนตัวแต่อาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับทำไม เราเองนะครับเราเองถึงมีการภาวะขี้หนาวนะครับขี้หนาวทั้งที่ทั้งข้างในเราร้อนข้างในตัวเราร้อนแต่ทำไมเราขี้หนาวนะครับนอกจากตัวเลือดจางเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเราไม่เพียงพอแล้วนะครับ มัน อาจจะนะครับเป็นข้อสันนิษฐานอาจจะมีการเกิดความผิดปกติของต่อมใต้สมองของเราที่ไปควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเราที่มันอาจจะมีนะผมใช้ว่าอาจจะมีเนื้องอกหรือเกิดความผิดปกติในเซลล์ ที่เป็นต่อม ที่อยู่ในสมองของเราที่ไปควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเราอุณหภูมิของร่างกายของเราก็จะมีต่อมชนิดหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น ชื่อไฮโปทาลามัสนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นอย่างนั้นไฮโปทาลาไฮโปทาลามัสนะครับต่อมนี้นะครับมันจะไปเป็นต่อมที่ไปควบคุมตัวอุณหภูมิในร่างกายของเราหรือต่อมอื่นๆที่ทำหน้าที่ในการควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเรานั้นเริ่มทำงานผิดปกติเกิดขึ้นอาจจะมีเนื้องอกค่อยๆฟอร์มเนื้องอกค่อยๆฟอร์มตัวขึ้นมาแต่ในทางการตรวจห้องปฏิบัติการอาจจะยังไม่เจอในเรื่องของขนาด เอ็ม อาร์ ไอ นะครับอาจจะยังไม่เจอเนื้องอกในสมองบริเวณนั้นก็เป็นไปได้นะครับเพราะมันมีความผิดปกติของต่อมที่ไปควบคุมนะฮะควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเรามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยขี้หนาวนะอุณหภูมิในร่างกายของเราเหมือนจะต่ำขี้หนาวทำให้มือเย็นเท้าเย็นตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานซึ่งเวลาที่ผมรักษาคนไข้จริงนะครับเวลาที่ ดูแลคนไข้จริงผมเองก็จะให้คนไข้ทำตามแนวทางผมนะครับทำตามแนวทางผมนะซึ่งแนวทางที่รักษายาและแนวทางที่รักษาของผม มันเป็นการรักษาที่ เกี่ยวข้องนะครับรักษาในเรื่องของเนื้องอกในสมองนะครับในเนื้องอกในสมองไม่ต้องผ่าตัดทำเหมือนเหมือนกันคนมือเย็นเท้าเย็นนะครับ ขี้หนาวรักษาแบบเดียวกันกับคนที่เป็นเนื้องอกในสมองเลยรักษาเหมือนกันนะครับมันในที่สุดอาการมือเย็นเท้าเย็นก็หายหายไปนะครับผมเองก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับว่ามันจะต้องมีความผิดปกติบางอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในต่อมในสมองของเราที่ไปควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเราให้ทำงานผิดเพี้ยนนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราแก้ปัญหาต้นเหตุได้ปลายเหตุเรื่องของอาการขี้หนาวมือเย็นเท้าเย็นนั้นมันหายไปนะครับนะฮะ สิ่งที่ สิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญนอกจากในเรื่องของไขมันสูงและจางแล้วนะสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของปัจจัยเร่งนะครับปัจจัยเร่งที่ทำให้เรานั้นมีการขี้หนาวนะครับมือเย็นเท้าเย็นก็คืออะไรบ้างครับก็คือ ในเรื่องของอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงซึ่งหลายๆท่านเลยนะครับไม่อยากชอบไม่อยากมาฟังหมอเอหรอกนะครับให้ห้ามนู่นห้ามนั่นห้ามนี่ให้กินเฉพาะของที่เราไม่ชอบนะครับของที่มีประโยชน์แต่ไม่ชอบเพราะอะไรพฤติกรรมของเราที่ผ่านมาเราเราเป็นแบบนั้นพอจะมารักษากับหมอเอมันก็ไม่ชอบนะครับให้กินในสิ่งที่เราไม่ชอบเราชอบกินแต่สิ่งที่หมอเอห้ามนะครับ อาหารที่ ห้ามหรืออาหารแสลงนะครับก็อยากจะบอกคนไข้นะครับว่าอาหารแสลงเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งให้ร่างกายของเราเกิดการอักเสบตลอดเวลาขึ้นมานะครับให้เกิดการอักเสบตลอดเวลาแต่ แต่นะครับอาหารแสลงเองเป็นกฎธรรมชาติที่หมอเอแพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมาไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าผมได้เรียนจากครูบาอาจารย์และผมก็เอามาทดลอง มามารักษาคนไข้จริงนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลจากคนไข้ว่าอาหารเหล่านี้ทานไปแล้วทำให้ของเราอักเสบขึ้นนะครับพอทานเข้าไปปุ๊บก็คนไข้ก็รายงานให้ผมมันก็เหมือนเป็นงานวิจัยที่ ดีมากนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับพอทานมาเสร็จปุ๊บก็มีส่งผลอย่างไรผมเองก็เก็บเหมือนข้อสถิติเป็นการยืนยันพิสูจน์นะครับว่าอาหารแสลงเองนั้น ที่ผมบอกไปนะครับมันไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะครับในเรื่องของอาหารแสลง นะผมเองได้พูดไว้ใน อี พี ที่หนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกแปดก็คือทำสี่ข้อนี้โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังหายไวแน่นอนนะครับ อี พี นี้หนึ่งหกแปดทำสี่ข้อนี้โรคริดสีดวงทวาร ท้องผูกเรื้อรังหายไวแน่นอนนะครับใน part ต้นนะผมก็จะพูดถึงที่มาของการเกิดอาการท้องผูกเรื้อรังริดสีดวงทวารจนถึงอาหารทั้งหมดนะครับว่าอะไรที่ทานได้และทานไม่ได้นะครับอาหารที่ทานได้ นะฮะท่านจำแค่นี้ก็พอคืออาหารที่ทานได้คือหมูนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงนะครับอย่าหมูติดมันอย่าเอาหมูสามชั้นนะครับส่วน เต้าหู้ก็เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวแบบแผ่น สีขาวสีเหลืองแบบเป็นแพ็คที่แช่น้ำอย่าไปเอานะครับอันนั้นมันแสลงนะครับตัวแผ่นสีเหลืองสีขาวโดยส่วนใหญ่แม่ค้าจะตกด้วยน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูก็เป็นอาหารหมักดองที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะครับให้ คนทั่วไปที่แข็งแรงทานนะครับพวกเราก็อย่าไปทานแบบนั้นนะครับ นะฮะ โปรตีนที่ผมพูดมานะครับทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผักที่ทานได้ล่ะคุณหมอผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนเครื่องปรุงล่ะคุณหมอปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับผลไม้ก็คือแอปเปิลกับฝรั่งนะครับให้ทุกท่านที่มาฟังไลฟ์ Mor-A คือจำแค่นี้พอนะครับอย่างอื่นอย่าไปสรรหานะครับผมเอง รวบรวมหมดแล้วนะครับมันทานได้แค่นี้จริงนะคนไข้ในคลินิกผมที่มารักษากับผมผมก็ให้ทานแค่นี้นะครับก็หมุนเวียนกันไปนะครับหลักการของผมก็คือข้าวนะครับข้าวก็ขอให้เป็นข้าวสวยไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องพบว่าแสลงนะครับอย่าไปทานไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องเป็นอาหารแสลงอย่าไปทานนะครับในคลินิกมันเป็นแบบนั้นนะครับอย่าไปทานในผู้รู้ท่านบอกว่าอาจจะบอกว่ามันดีมีประโยชน์หมอเอก็ไม่เถียงนะครับแต่ ในทางคลินิกที่ผมเจอเจอมาแต่เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับผมเองเพราะว่าไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนั้นแสลงนะครับแสลงดูเรื่องการอักเสบทำให้มันขี้หนาวเพิ่มขึ้นนะขี้หนาว มือเย็นเท้าเย็นท้องผูกเรื้อรังริดสีดวงมันอาการมัน แย่ลงนะครับอาการมัน การอักเสบในร่างกายของเราเพิ่มขึ้นนะครับ นะส่วนข้าวก็คือทานข้าวสวยสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องเน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะครับโดยปกติก็คือคนไข้ในกลุ่มนี้มักจะทานชอบทาน พวกเผือกมันข้าวโพดนะเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่พวกธัญพืชพวกเช่นพวกอัลมอนด์แมคคาเดเมียถั่วลิสงถั่วพิสตาชิโออะไรพวกนั้นเราจะไปทานนะครับโดยเฉพาะพวกธัญพืชพวกตัวอัลมอนด์พวกแมคคาเดเมียพวกถั่วลิสงอะไรพวกนั้นนะครับพวกธัญพืชเหล่านี้ถ้าเราดูสัดส่วนโดยละเอียดลงไปนะครับผมพูดใน หลายไลฟ์ที่ผ่านมานะครับว่าตัวธัญพืชเองนะครับมันไม่ได้มีแค่โปรตีนอย่างเดียวสัดส่วนโดยส่วนใหญ่นั้นเป็นไขมันในไขมันซะเยอะเลยถ้าเทียบกับโปรตีนนะครับไขมันค่อนข้างจะเยอะโปรตีนค่อนข้างจะน้อยแล้วธัญพืชเหล่านั้นมันมีฤทธิ์ร้อนนะครับในทางยาเราจะเรียกว่าฤทธิ์มันร้อนมันนะร้อนนะครับนะฮะพอ ฤทธิ์ฤทธิ์มันร้อนนะครับร่างกายของเรามีการอักเสบอยู่แล้วร่างกายของเรามีการอักเสบอยู่แล้วนะครับเราเองนะเราเองก็ไปทานเข้าไปนะครับร่างกายของเราอักเสบแน่นอนนะครับว่าอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมพูดไปว่า จากที่ผมเองสันนิษฐานนะครับสันนิษฐานที่บอกว่าบอกไว้ว่านะครับตัวการสำคัญคือต่อมที่อยู่ในสมองของเรานั้นมันอาจจะทำงานผิดปกตินะครับต่อมใดต่อมหนึ่งทำงานปกติอาจจะมีเนื้องอกหรือมีอะไรนะฮะที่เกิดขึ้นทำให้ตัวสมองในส่วนนั้นต่อมสมองส่วนนั้นมันทำงานผิดปกติ การทำงานผิดปกติแม้อาหารที่เราทานเข้าไปมันเร่งการอักเสบมันจะทำงานผิดเพี้ยนทันทีเลยนะครับร่างกายของเราเป็นแบบนั้นนะฮะการที่เองอ่าการที่ผมเองนะครับการที่ผมเองนั้น ให้คนไข้นะครับทานข้าวนะทานกับข้าวที่เป็นโปรตีนนะครับโปรตีน หมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับแล้วก็ทานผักที่ไม่แสลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น นะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายของเราเมื่อเรานะครับ ทานอาหารกลุ่มโปรตีนเข้าไปนะครับร่างกายของเราก็ย่อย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 พอย่อยเสร็จปุ๊บนะฮะก็จะได้กรดอะมิโนขึ้นมานะครับได้กรดอะมิโนขึ้นมาแล้ว ผักนะฮะผักที่เราทานเข้าไปได้วิตามินและไฟเบอร์นะครับวิตามินและไฟเบอร์เข้าไปนะครับตัววิตามินที่จากผักที่เราทานเข้าไปนั้นเราจะเรียกว่า cofactor นะครับ cofactor นะครับเมื่อไหร่ที่กรดอะมิโนรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายนั้นนะครับสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมานะครับสายโปรตีนเหล่านั้นก็ก็จะสังเคราะห์สายโปรตีนเหล่านั้นสายโปรตีนเหล่านั้นก็จะสร้างมาเป็นอะไรบ้างครับเป็นกล้ามเนื้อเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันรวมถึงเม็ดเลือดของเราก็จะสร้างจากสายโปรตีนสร้างจากอาหารที่เราทานเข้าไปนั่นเองนะครับความเข้มเลือดของเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นตามความเข้มเลือดของเราจะค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นตามนะครับร่างกายของเราจะแข็งแรงในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันที่เราหมอเอกแพทย์แผนไทยนั้นนะครับให้ทานข้าวเป็นข้าวสวยสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงนะครับอาหารอื่นที่เป็นคาร์โบไฮเดรตพวกแป้งน้ำตาลนะพวกแป้งน้ำตาลพวก พวกหัวเผือกของมันข้าวโพดเบเกอรี่ทั้งหลายที่เป็นแป้งน้ำตาลอื่นๆนะครับผมเองให้คนไข้งดนะครับแล้วก็ ทานตัว สัดส่วนอาหารที่เป็นโปรตีนกับผักตามที่ผมบอกไปนะครับแล้ว มันจะทำให้เมื่อไหร่ร่างกายของเราขาดแป้งน้ำตาลร่างกายของเราก็จะดึงเอาไขมันที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเราที่อยู่ตามตับตามหลอดเลือดรวมถึงส่วนประกอบที่เป็นเนื้องอกในสมองของเรานะครับที่ อาจจะไปเกิดที่ตัวต่อม ที่อยู่ในสมองของเราที่ไปควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเรานั้นก็ค่อยดึงเอาไขมันที่เป็นส่วนประกอบของเนื้องอกต่างๆนั้นออกมาดึงค่อยดึงออกมาดึงออกมาใช้เป็นพลังงานนะครับเหมือนกับผมบอกไปแล้วนะครับว่าวิธีการนี้นะครับผมเองเอาไปใช้ในคนไข้ที่เป็น เนื้องอกในสมองนะครับทำเหมือนกันวิธีการเดียวกันเลยนะครับทำเหมือนกันวิธีการเดียวกันเลยนะครับเนื้องอกในสมองแม้ทั้งเกิดในแกนสมองในจุดจุดที่ผ่าตัดไม่ได้นะครับหลายท่านเลยในความโชคไม่ดีก็คือมันไปเกิดเนื้องอกที่ในแกนสมองมันผ่าตัดไม่ได้แต่รักษากับผมใช้วิธีการของผมไปนะครับเนื้องอกเหล่านั้นมันสลายตัวเองนะครับในความโชคร้ายก็มีความโชคดีนะครับเหมือนกันนะครับเวลาที่เราเป็นมีเกิดการ เกิดการ ตัวเย็นนะครับมือเย็นเท้าเย็นอาการขี้หนาวตัวเย็นเท้าเย็นนะครับ นะครับอพอทำแบบนี้นะครับตัวต่อมใต้สมองของเราตัวต่อมที่อยู่ในสมองของเรานะครับที่ทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเรานั้นจะค่อยๆกลับมาปกตินะฮะหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงนะครับไขมันเริ่มลดลงการเดินทางการไหลเวียนของเลือดของเราก็เริ่มดีขึ้นนะฮะตัวไขมันที่เป็นส่วนประกอบของ ก้อนเนื้องอกหรือเป็นส่วนเกินที่ทำให้ตัวต่อมใต้สมองของเรานั้นนะครับมันทำงานผิดปกติมันก็จะกลับมาปกติขึ้นนะครับอาการขี้หนาวของเราจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันยากที่สุดอะไรบ้างครับในเรื่องของการรักษาผู้ป่วยในกลุ่มนี้ก็คือเราต้องปรับเปลี่ยนนะครับเราต้องไปดูจะบอกว่าไงนะครับถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็คือว่านะฮะมันต้องไปแก้ที่นิสัยปกตินะครับจะบอกว่าคำว่า สอเสือมันหาดไม่การนอนหนูนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะพูดว่าแบบนั้นจริงๆนะเพราะว่าอะไรอาหารต่างๆที่เขาทานเข้าไปพฤติกรรมมันมันส่งผลต่อโรคทำให้เกิดภาวะไขมันสูงเลือดจางแล้วก็มีอาหารแสลงแบบนั้นนะครับทำให้ โรคมันกำเริบขึ้นมานะครับถามบอกว่ามันรักษายากไหมไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่า ตัวคนไข้เองนะครับต้องให้ความร่วมมือนะครับนอกจากที่ การที่เราลดแป้งน้ำตาลแล้วนะครับสิ่งที่จะทำให้เราหายไวก็คืออะไรบ้างครับก็คือ เราต้องออกกำลังกายนะครับคนไข้ต้องออกกำลังกายถ้าไม่ออกกำลังกายมันไม่เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นได้ใช้พลังงานดึงเอาพลังงานสำรองออกมาใช้ไขมันในเลือดของเราจะลดลงช้านะครับก้อนที่ก้อนเนื้องอกที่อยู่ในต่อมในในสมองของเรานั้นมันจะออกมาช้ามันจะหายช้าระบบการไหลเวียนเราก็จะไม่ได้มันก็หายช้านะครับถามบอกว่า มาถึงจุดๆนี้แล้วนะครับก็จะบอกว่าโรคนี้มันรักษาได้โรคนี้มันรักษาได้เพียงแต่ว่าตัวคนไข้เองนั้นต้องให้ความร่วมมือนะครับอาหารแสลงคำหนึ่งก็ทำให้เราขี้หนาวแล้วนะครับมันไวมากเหมือนกันนะครับไวเหมือนกับพอกับโรคเสียงดังในหูอาหารแสลงคำหนึ่งมันทำให้เกิดอาการอักเสบแล้วก็เกิดขี้หนาวได้ข้างในมันร้อนแต่ข้างนอกมันหนาวโรคนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะก็ฝากทุกท่านไว้นะครับว่าท่านใดนะครับที่มีญาติหรือมีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีอาการเหล่านี้มันทรมานนะครับมันทรมานใส่เสื้อกันหนาวห่มผ้ามันก็ไม่หายเพราะอะไรมันเป็นโรคที่อยู่ภายในของเรานะครับไม่รวมถึงว่าอาการท้องผูกอาการริดสีดวงอาการอื่นจะตามมาเยอะแยะเลยนะครับก็ หากว่าท่านใดนะครับที่อยากสนใจนะครับที่จะรักษากับ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ยินดีนะครับ ในคลินิกนะครับผมเองมียาแผนโบราณนะครับในชุดแรกก็คือยาชุดปรับสมดุล ที่ ใช้เวลารักษาประมาณคอร์สที่ประมาณสามสิบห้าวันสี่สิบวันยาปรับสมดุลคืออะไรยาปรับสมดุลเป็นยาที่ไปหยุดภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังของเรานะครับในขณะเดียวกันนะครับเป็นคนไข้ผมผมเองดูแลคนไข้ใกล้ชิดแม้ว่าระยะทางใกล้ไกลนะครับระยะทางไกลขนาดไหนก็ไม่เป็นอุปสรรคในการรักษาผมเองบังคับให้คนไข้นั้นส่งการบ้านนะครับส่งการบ้านกับข้าวที่ทานให้ผมดูทุกมื้อทุกวันเลยนะครับให้ดูทุกมื้อทุกวันเลยนะครับ ไม่ให้ จะบอกว่าไงดูแลแบบใกล้ชิดเลยอะไรที่เข้าปากส่งให้หมอดูนะครับนะมีอะไรก็สงสัยก็ถามหมอระยะทางไม่เป็นอุปสรรคในการรักษาแน่นอนนะครับนะฮะ ร่างกายของเราของคนไข้เองจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นความเข้มเลือดเขาจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับไขมันเริ่มจะลดลดลงอาการขี้หนาวจะค่อยดีขึ้นแล้วก็หลังจากสามสิบห้าวันสี่สิบวัน นะสามสิบห้าวันสี่สิบวันไปแล้วก็จะขึ้นยาชุดฟื้นฟูยาชุดฟื้นฟูก็จะเป็นกลุ่มยาที่ไปเพิ่มการไหลเวียนหรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของเรื่องของเนื้องอกของเซลล์เนื้อร้ายต่างๆนะครับร่างยาจะทำหน้าที่ฟื้นฟูร่างกายของเราไปเรื่อยไขมันก็จะลดลงความเข้มเลือดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับสุขภาพโดยรวมจะแข็งแรงแล้วอาการขี้หนาวนะอาการขี้หนาวนะครับมือเย็นเท้าเย็นท้องผูกเรื้อรังนะครับ แล้วก็เรื่องริดสีดวงมันจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นพร้อมกันนะครับในที่สุดเราก็ จะกลับมาแข็งแรงใหม่เหมือนเดิมนะครับจะกลับมาแข็งแรงใหม่เหมือนคนปกติเลยนะครับเพียงแต่ว่า เนาะมัน ก็ยากไหมยากยากที่เราต้องคนไข้ต้องปรับเปลี่ยนต้องมีความเข้าใจกันนะครับแต่ถ้าเราไม่รักษาล่ะคุณหมอนะในที่สุดนะครับมันจะไปจบที่ตัวเนื้องอกในสมองจริงๆนะครับเนื้องอกในสมองจริงๆนะครับหรือพัฒนาไปเป็นเนื้อร้ายก็มีนะครับแล้วก็ ผมเองนะครับนะก็ค่อนข้างจะชำนาญนะค่อนข้างจะชำนาญในการดูแลรักษาคนไข้คนไข้ความร่วมมือมันก็หายได้นะครับในไลฟ์นี้นะครับผมเองก็ ฝากทุกท่านไว้นะครับแล้วก็ท่านใดที่มาให้กำลังใจนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นะฮะก็ นะครับหลายท่านนะครับก็บอก <coughs> ก็มาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าทำตามวิธีนี้แล้วนะครับมันดีขึ้นนะครับผมก็ผมก็ดีใจนะครับการที่ผมออกมาให้ความรู้หลายท่านอาจจะยังไม่มีปัจจัยความพร้อมนะครับในการรักษาก็เอาวิธีการไปดูแลนะครับก็ดีขึ้นผมก็ดีใจนะครับดีใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจที่ อยากจะรักษานะครับหรือท่านใดที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ฟังไลฟ์อยู่ตอนนี้มีสงสัยนะครับสามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้นะครับนะครับเชิญเลยนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับนะครับ ขอบคุณพี่ สุภาวดีลีนะครับแล้วก็พี่ สำรวยสุทธินะครับพี่สำรวยสุทธินี่มา ให้กำลังใจเกือบทุกไลฟ์เลยนะครับ แล้วก็เอา พี่สำรวยสุทธิก็เอาความรู้ที่ผมให้ไปนะครับไปปรับใช้แล้วก็แข็งแรงนะครับผมเองก็ดีใจมากนะครับดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ พี่ๆทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะครับ นะฮะ หรือท่านใดนะครับท่านใดที่มาฟังไลฟ์ผมนะครับตอนท้ายหรือมาฟังย้อนหลังนะครับถ้ามีคำถามอะไรนะครับที่อยากจะให้ผมตอบสามารถถามมาได้นะครับหรืออยากจะให้ผมเอาคำตอบนั้นมาพูดนะครับไลฟ์ให้ฟังก็ยินดีนะครับนะซึ่งผมเองอีกสักประมาณสองอีกสักสอง สอง อี พี นะครับในเรื่องของโรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังนะครับก็จะจบแล้วคราวนี้ผมเองตั้งใจนะครับว่าผมจะเอาเคสที่คนไข้มารักษากับผมคนเคสที่ถามมานะครับใน Official Line หรือช่องทางอื่นๆนะครับมาวิเคราะห์ให้ท่านฟังนะครับว่าทำไม โรคมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้ววิธีการรักษากับ Mor-A มันหายได้นะครับหายขาได้จริงๆนะครับ จะมันจะทำไมมันหายได้ นะครับแล้วก็บางท่านบอกว่าถ้าเราไม่มีเงินหลักคุณหมอไม่มีความพร้อมปัจจัยในการรักษาเราจะทำอย่างไรให้อาการโรคของเรานั้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับผมเองก็ยินดีแล้วก็มีความตั้งใจนะครับที่จะเอาความรู้ประสบการณ์จากคนไข้จริงๆนะครับมาเล่าสู่ทุกท่านฟังนะครับสำหรับไลฟ์นี้ถ้าไม่มีคำถามนะครับผมเองก็ ขอ จบเพียงแค่นี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ